ครับมาดูอาการเสียของจอนะยี่ห้อไฮเซ้นนะฮะ ไฮเซ้นรุ่น 55E7F นะ รุ่นนี้ก็ประมาณปีนิดๆนะ คือเสียแบบ สีซีดครึ่งหนึ่งนะ อาการแปลกๆนะของนะทีวีรุ่นใหม่ๆนะ คือจะสีปกติครึ่งจอนะ ครึ่งจอแนวตั้งนะ เดี๋ยวพอดี เขาลืมเอารีโมทมานะ พอ control นะ ปุ่มด้านใต้นี่แล้วก็กดค้างนะ control สัญญาณ input เข้ามาแล้วก็กดค้างนะ พอดีตอนนี้เสียบนะ HDMI 3 สังเกตนะฮะฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งฝั่งนี้ สีจะซีดนะเป็นหายนะ4 วินะฝั่งนี้ปกตินะ เห็นไหมฝั่งนี้สีปกติไม่ดิ้นแต่ฝั่งนี้ สีจะดิ้น สีซีดสลับนะสีปกติ4 วิ เห็นไหมฝั่งนี้นะ ครึ่งหนึ่งของจอนี้นะฝั่งนี้นะ สี สลับ นะภาพหยาบๆเลยนะ สีนะสลับไปมา เรื่องสีซีดสลับ สีปกติ4 วิ โอเคนะอาการนี้เดี๋ยวลองซ่อมจอนะ ยี่ห้อไฮเซ้นนะอาการแบบใหม่ๆไม่อีกแล้วครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวดูช็อตต่อไปว่าซ่อมได้ไหม ครับสรุปซ่อมได้นะฮะ จอเสียฝั่งนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้ กลับด้านอยู่นะ กลับด้านทีวีอยู่ นี่นะฮะตอนแรกคือฝั่งนี้สีจะซีดนะ เพราะตอนนี้ทีวีได้กลับด้านนะ เลย ฝั่งเสียคือฝั่งนี้นะซ่อมได้นะงานออกมา 100% นะฮะดูนะ เขาเรียก สีซีดนะแล้วก็ดิ้นนะครึ่งจอนะ ซ่อมเสร็จงานออกมา 100% นะท่านไหนมีทีวีเสียนะ หลายๆยี่ห้อนะ ไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะที่นี่ซ่อมจอราคาถูกมาก นะถูกกว่าการเปลี่ยนจอ1 ใน 4 ส่วนเลยนะฮะ อันนี้ยี่ห้อไฮเซ้นนะฮะ ดูสีนะภาพสีสันปกตินะ ซ่อมจอ โอเคครับผม Prateep บางพลัดครับ